เอามาต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดก่อน ว่าชุดมีอะไรบ้าง คาถาก็จะเป็นอันเดิมของจากคลิปที่แล้ว ทำไมต้องเป็นคาถาอันนี้ ต้องเป็นอันนี้เท่านั้น กับโล่อันนี้เท่านั้น คือตอนนี้ที่ผมคิดได้ก็คือมีแค่นี้เท่านั้นเลยนะฮะ คืออันคาถาอันเนี้ย มันให้พลังวิญญาณเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็โล่อะเราจะได้เป็นฟื้นฟูมานา แล้วก็ถ้ายิ่งพลังวิญญาณเราเยอะ เราก็จะมี เอ่อ พลังโจมตีเวทเยอะขึ้น อ่ะ อย่างเงี้ยมันเขียนว่าเพิ่มความเสียหาย สิบเอ็ด ต่อพลังวิญญาณ สิบ ถูกไหม เรามีเท่าไหร่ สามร้อยสามสิบสี่ ทำไมถึงมี สามร้อยสามสิบสี่ ถ้าใส่เซตนี้ ผมมีพลังวิญญาณคือ หนึ่ง ชุด สร้อยนี้ผมไม่มี แต่ผมมีจากอันนี้ อันนี้ผมอัพคุณภาพได้ ยี่สิบ หรือเพื่อนๆจะไม่อัพก็ได้ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มี ยังไม่มีหินที่จะอัพคุณภาพให้ถึง ยี่สิบ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่มันสำคัญตรงที่ว่าเราต้องการพลังวิญญาณเยอะๆไปเพราะไปเพื่ออะไร เพื่อ skill อันนี้ อันนี้ใช้ หนึ่งร้อย พลังวิญญาณเยอะมาก แล้วก็จะ skill จำเป็นหลักๆของเราก็คือ หนึ่ง อันนี้ละหนึ่งที่เพิ่มมาจากคลิปที่แล้ว เอ่อ ดวงไฟต้องมี อะไรเงี้ย มันเลยต้องใช้อาวุธอันนี้ ถูกไหมฮะ แล้วก็ส่วน ส่วนหัวจะเน้นโล่ จะเน้นโล่เป็นส่วนใหญ่ เน้นโล่เยอะๆ เพราะว่าเราต้องการฆ่าโล่ เพราะเรา เราจะได้ตึกถึกขึ้น ถ้าเราตายเราก็ไม่มีประโยชน์ จำได้ไหม โอเคนะ ชุดที่สองก็เป็นพลังวิญญาณกับโล่ อ่ะฮะ แล้วก็แหวนเป็น เอ่อ เบสิกเลยครับ ต้าน ยิ่งค่าต้านสายฟ้าเรือจะค่าต้านอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เลยได้หมด อีกอย่างหนึ่งคือ สร้อย สร้อยนี้ก็เหมือนเดิมครับ ยังเปลี่ยนไม่ได้ ต้องเป็นสร้อยอันนี้เท่านั้น เพราะว่าการที่เราได้รับ เอ่อ ความเสียหายไฟอ่ะ เนี่ยเนี่ยมันเขียนว่าได้รับความเสียหายไฟ หนึ่งร้อย เมื่อคุณสร้างสถานะลุกไหม้ต่อศัตรู แต่อันเนี้ยเรามา combo กับ skin minion อันนี้ อันนี้เมื่อมันไปชนศัตรูอ่ะ มันจะสร้างลุกไหม้ แล้วมันก็จะโดน damage หนึ่งร้อย เพื่อที่จะให้เลือดมันลดและมันแตกเร็วที่สุด ทำยังไงถึง ถึงให้ minion เลือดลด เราต้องไปอัพ node อันนี้ อันนี้จากคลิปที่แล้วนะ เผื่อคนคนใหม่เข้ามาดู โอเค ไปก่อน ข้ามไปก่อน ไปชุดก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชุดก็ไม่มีอะไร อ่ะ ส่วนอาวุธที่สอง ไม่มีอะไรมากครับ เพราะแค่เอามา เวลาเราโดนมอนลุมเยอะๆ หรือเราอยากจะหนีอย่างเงี้ย เรากดหนีได้ครับ หนีได้ครับ สบายครับ อ่ะ เรื่องชุดน่าจะหมดแล้ว ขาดอะไรก็ขอโทษด้วยครับ เอ่อ ต่อไปก็ skill skill แรก skill แรกที่จำเป็นบอลไฟ จำเป็นต้องมีอยู่แล้ว ทำไมผมถึงใช้บอลไฟ เพราะว่า หนึ่งนะ <coughs> บอลไฟ ผมเอามา combo กับอันนี้หนึ่ง อ่ะ กับกระแพงน้ำน้ำแข็งละหนึ่งนะ โอเค อันนี้คือบอลไฟที่ที่ผมใช้ ผมเห็นหลายคลิปอะเขาจะใช้ firewall นะ แต่ firewall จะเรียก minion ได้แค่ห้าตัว แต่สังเกตดีๆนะ ของผมอะถ้าใช้บอลไฟปุ๊บ minion ออกมาทีเดียวสิบเอ็ดตัว บนซ้ายนะฮะสิบเอ็ดตัว แล้วเราก็จะได้ buff เต็มๆ อ่ะ มาต่อกัน มาต่อกันที่ skill แรกเป็นยิงสาม projectile ยิงสาม สามลูก โอเค อันที่สองจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่มันเป็น skill support ครับ มันไม่ใช่ damage หลักอะ skill ไฟอะเราต้องการแค่เอาลูก minion ออกมา ถูกไหม เราก็ผมก็เลยว่า เออ ถ้ามันจ่าย mana ครบเมื่อไหร่ เออ ก็เรื่องของมัน ก็ให้มันจ่ายไป ผมก็จะได้กระแสอาคมอีก แปด วิ กระแสอาคมคือเราจะได้ได้เร็วอีก สิบ วิ แล้วก็เพิ่มอัตราการฟื้นฟู mana อีก ยี่สิบ อ่ะ เราจะไล่เสร็จได้ไล่ครบร้อยเมื่อไหร่ เราก็ได้ตอนนั้นอ่ะ ก็ช่างมันเป็น skill support อ่ะ ถือว่าเป็น support นะ ไม่ได้เป็น damage หลัก ไม่ต้องไปดูมันเยอะ แล้วก็ความเร็วในการไล่ ทำไมถึงเอาความเร็วในการไล่ เพราะว่าชุดผมไม่มีความเร็วในการไล่เลย ไม่มีเลย ถ้าผมไม่เอามาถูกไหม อ่ะ แต่ว่าผมไม่ ผมไม่ใส่ความเร็วในการไล่นะ โอ้โห ง้าง ดูง้าง ดูง้างกว่าจะออก มอนมาตีเราตายก่อน ความเร็วในการร่ายตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ก็ช้าอยู่นะ ถือว่าช้านะ เนี่ย ถ้าเราไม่ใส่อ่ะ หนึ่งจุดสองสอง ช้าไปเกือบครึ่งวิ โอเคไหม ผมเลยใส่ความเร็วในการร่าย อีกอย่างปะ ต่อไปก็ความเร็ว projectile ทำไมต้องเอาเป็นความเร็ว projectile เพื่อที่จะ อ่ะ สมมุติเราผมไม่ใส่ความเร็ว projectile นะ หนึ่ง ปุ๊บ โอ้โห บอลไฟกว่าจะไปถึง minion กว่าจะแตก กว่าจะแตก กว่าจะแยก กว่าจะตาย โอเค ใส่อันนี้มา ปุ๊บ ไปถึงเร็วขึ้น อ่ะ เห็นไหม minion ออกมาตายเร็วขึ้น หลักๆเลยคือเราต้องการให้ minion ตายครับ ยิ่ง minion ตายเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี Comet เราออก ไอ้ trigger เราจะได้ออกเร็วขึ้น ถูกไหม ถ้าเราไม่ใส่อ่ะ ดู ปุ๊บ โอ้ minion ผมไม่รู้นะกี่วิ แต่ว่าผมเห็นว่ามันช้า ยิ่งแบบ map ที่มันไม่มีกำแพง ไม่มีอะไรเลยเนี่ย กว่ามันจะไปถึงอ่ะ ดูดิ กว่าจะแตก กว่าจะตาย ใส่เข้าไป ดีกว่า จำเป็นที่คือจำเป็นก็คือ หนึ่ง ความเร็ว projectile สอง ความเร็วในการร่าย แล้วก็ยิงสามลูก อันนี้ที่ผมคิดว่าจะเป็น แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะบิวแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ มันไม่มีผิดเกมนี้มัน มันไปได้ทุก ทุกอย่าง มีเป็นร้อยสายอะ ไปกันไม่ถูกหรอกเกมเนี้ย อืม อีกอย่าง Firewall ไม่ใช่ดิ Ice Wall กำแพงน้ำแข็งนะ กำแพงน้ำแข็งอะ เออ หลังๆอะผมไม่ค่อยได้ใช้ละ สังเกตดีๆจากคลิปที่เล่นมาคือไม่ค่อยได้ใช้ละ แต่ก่อนหน้านี้มันได้ใช้อยู่เพราะมันได้ใช้อยู่ ถ้าทุกคนเพื่อนๆที่ยัง เอ่อ เหมือน trigger ยังออกไม่ถี่เท่าไหร่อ่ะ มันได้ใช้แน่นอน อ่า เพราะว่าใช้ยังไงรู้ไหม หนึ่ง วางกำแพง เพื่อนๆดูนะ ดูความกว้างของวงที่มันแตกนะ ของกำแพงน้ำแข็งอะ เดี๋ยวปิดที่นี่ก่อน ปิด trigger ก่อน โอเค ดูนะ ดูความกว้างของมันนะ ปุ๊บ โห กว้างมากเลยนะ มอนรอบๆนี่คือ คือหายหมดเลยนะ อ่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ เอ่อ เอาความถี่ของ trigger ออกมาได้ไม่สุด หรือยังไม่ได้เท่าผม ให้ใช้ เอ่อ Ice Wall เป็นตัวเปิดไฟ อย่างแรกคือ สร้างความเสียหายธาตุ อ่ะ อันเนี้ย โอเคไหม สร้างความเสียหายธาตุเพิ่มอีก สิบสอง จำนวนที่ใช้มาเร็วๆนี้ อันที่สองก็เหมือนเดิม เป็นลดพลังชีวิตของกำแพงน้ำแข็งเพื่อให้มันแตกเร็วขึ้น โอเคไหม skill ที่สาม อันเนี้ยจะใส่อะไรก็ได้ แต่ผมใส่เป็นเสริมน้ำแข็งเพื่อให้มันแรงขึ้นนิดนึงก็ยังดี โอเคไหม แล้วก็ skill ที่เป็นพื้นที่ส่งผล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ส่งผล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ระยะระเบิดผมอยู่ สาม เมตร ถอดออกเหลือ สองจุดห้า เยอะอยู่นะ เยอะหรือไม่เยอะก็ดูกัน อ่ะ จำไว้ประมาณนี้นะ อ่ะ ดูข้างๆดีกว่า โอ้ ดูดิ เอ่อ ขอบๆนี่นะ ถ้าผมถอดออก อ่ะ เหลือแค่นี้ เหลือประมาณนี้ เห็นไหม ผมเลยใส่ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะใส่อันไหนแล้วเหมือนกัน บางทีอ่ะ อืม วาร์ปสายฟ้า จะใส่มาก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าใส่ก็ดี เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมได้ใช้มันก็เพราะ ก็ผมไอ้ trigger ผมยังออกไม่เยอะ ยังออกไม่ถี่ ผมก็เลยใช้วาร์ปสายฟ้าได้ วาร์ปสายฟ้ามันดียังไงหนึ่ง เอ่อ ที่ผมใส่อ่ะคือหนึ่ง เสริมความเสียหายพื้นที่ เสริมความเสียหายก็คือให้มันแรงขึ้น แต่มีพื้นที่ลดลง ผมแค่ต้องการที่จะปิดมอนให้เร็วขึ้นอะไรเงี้ย เพิ่มความแรง ไม่ได้ต้องการให้มันกว้างเท่าไหร่ แล้วก็อันที่สองเติมโล่พลังงาน เมื่อสังหารศัตรูที่ติดสถานะช็อค เวลาเราว้าไปหามอนอะ มันตายอยู่แล้ว มันตายอยู่แล้วเพื่อนๆ มันเอ้ย มันไม่ใช่มันตาย มันติดสถานะช็อคอยู่แล้ว เราก็จะได้โล่มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บิวของผมเนี่ยมันเป็นบิวที่ว่าไม่เด้ง ไม่เด้งโล่ มันจะเป็น เป็นบางครั้ง ใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ แล้วแต่ โอเคนะ ต่อมา ต่อมา อันนี้เพิ่มโล่เวลาเราฆ่ามอน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อโล่ ถ้าเห็นจากในคลิปเพื่อนๆจะสังเกตเห็นโล่ผมเพิ่มขึ้นมาเป็น บางทีไม่รู้ผมไม่ได้ดูนะตะกี้ว่าเท่าไหร่ แต่ขึ้นเยอะกว่าโล่ที่เรามี ก็คือมันจะดูดวิญญาณมา มา มาเพิ่มเป็นโล่ให้เรา อ่า ต่อมา อ่า แน่นอนพระเอกของเราไล่เมื่อมินเนี่ยนตาย โอเมด ความแรง เอ่อ ดาวตกเนี่ย ผมว่าหลักๆที่จำเป็นคือ สเปล แคสเดต อันนี้หนึ่งอันนะ มันให้ damage ที่ลดลงก็จริง แต่ว่าเพิ่มมาอีกสองลูก อย่างแรกเลย ตอนนี้ damage ผมอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ดูตรงนี้กัน ความเสียหายสองหมื่นสามพัน นะ บางคนถามว่าใส่มาทำไมพี่มันไม่แรง อ่า นี่เป็นสามหมื่นสามพัน ใส่มาทำไมพี่มันไม่แรง สามหมื่นสามพัน หนึ่งลูก ได้สามหมื่นสามพัน ถูกไหม จำไว้นะ หนึ่งลูกได้สามหมื่นสามพัน แต่เราใส่นี่ขึ้นมาปุ๊บ มันลงมาเป็นสามลูกนะ สามลูก ลูกละสองหมื่นสามพัน อืม สองหมื่นสามพัน คูณ คูณสามเข้าไป เท่าไหร่ หกหมื่นละ หกหมื่นเก้าละ อ่ะ แต่จริงๆเขา เขาไม่ดูตรงนี้นะ แต่ว่าดู damage จริงๆก็คือดูข้างล่างความเสียหายสุทธิที่ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นสามพัน ถ้าสอดออก สองหมื่นสองพัน อ่ะ แค่นี้เอง เราเอาจำนวนเยอะ จำนวนเยอะ เพื่อที่จะไปคอมไป combo กับ skill อีก skill ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบาย แต่ว่าผมว่ามันดีกว่าเพราะว่ามันลงถี่กว่า เอ่อมอนมอนอยู่เป็นกลุ่มใหญ่เยอะกว่ามันก็ตายหมด แต่ถ้าเราลงแค่ลูกเดียว บางทีมอนที่อยู่ข้างๆอาจไม่ตายอ่าเราต้องเก็บชาร์จใหม่ อันนี้ดีกว่า ผมว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อได้รับพลังงานเพิ่ม สี่สิบ อันนี้จำเป็นอยู่แล้ว ต่อมาอีกอันนึงก็เหมือนกัน อีกอันนึงอ่ะเดี๋ยวผม test อันนี้ให้ดูก่อนว่ามันออกมายังไง โอเคนะ ปึ๊บ รอดูกัน อ่าเห็นปะหนึ่งสองสามออกแบบนี้สามลูกเยอะนะพื้นที่ โอเคต่อไปเลย ต่อไป อันนี้ เวทเกิดซ้ำหนึ่งครั้ง มีความแรงพื้นที่เพิ่มขึ้นอีกสามสิบ ความเร็วในการไล่เราไม่ต้องดูหรอกเราไม่ได้ไล่มันอยู่แล้ว พระเอกของเราในตอนนี้คือ เติมมานาครับในสี่วิที่ skill เสริมปิดซีบศัตรู โอเคไหม ทำไมผมถึงเอาอันนี้เข้ามาคือถ้าคนที่ดูคลิป ผมก่อนหน้านี้ หรือว่าไปทำตามผมอะทุกคนผมเชื่อเลยว่าทุกคนมีปัญหาเรื่องมานา หรือมานาเด้งสู้ไม่ไหวเด้งสู้ไม่ทัน แต่ ผมมาแก้บิว แก้อันนี้อันเดียวชีวิตผมสบายขึ้นเยอะ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ผมต้องกดยามานาสู้นะยามานาปั๊มสู้เลย อันนี้มันดียังไงก็คือเติมมานาเรา สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้นับเป็นจำนวนนะมันนับเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ สมมุติเรามีมานา หนึ่งพัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่ง หนึ่งพันก็หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหม เออน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบต่อวิ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือมานาขวดนึงอ่ะเราเด้งได้เท่าไหร่เอง สามร้อยเจ็ดสิบสอง ดูดิ นี่คืออัพคุณภาพเต็มแล้วนะสามร้อยเจ็ดสิบสองน้อยมากเลยนะ ผมคิดถูกป่าวะ หนึ่งพัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ อืมน่าจะถูกแหละ ถ้าผิดผมขออภัยด้วยนะผมไม่เก่งเท่าไหร่ อีกอันนึงก็เนี่ยเป็นพระเอกเลยผมว่าเป็นพระเอกเลยเพราะว่ามันมันฆ่าศัตรูได้ พอมันฆ่าเพราะว่าเราพระเอกของเราคือ เอ่อดาวตกถูกไหม เมื่อมัน ฆ่าศัตรูได้ทีๆมันก็เติมเติมเติมไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องกดยามานาเลย ถูกไหม เออ แล้วความแรงของอันเนี้ยมันอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน มันจะแรงกว่า อืมมันจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ผมเอ่อมันจะแรงกว่าก็ตรงตรงนี้ มันจะไล่ลงมาสองลูกติดกันที่เดิม คอยดูนะทำให้ดู อ่าประมาณนี้ ปึ๊บ รอก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ หา ลูกตรงนี้สองลูกเลยนะ ดูดิ พื้นที่ใหญ่มาก ผมเลยเอา skill เนี้ย ผมเรียก skill อันเนี้ยว่า skill เสริม แต่ skill อันข้างล่างเนี่ย ที่ออกสองลูกติดกันเนี่ย เรียกว่า skill ปิดชีพ เพื่อให้การเติม mana ของเรามีประสิทธิภาพที่สุด อันเนี้ยมัน มันไม่ตายในทีเดียวมันไม่เป็นไร ผมอยากให้ อ่า skill อันเนี้ยฆ่าศัตรูเพื่อที่เราจะได้ mana โอเคไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพระเอกที่ของเราที่ผมไม่ได้ใส่จากคลิปที่แล้ว อันนี้ผมเลยใส่เข้ามาคือ มันจะเอาความเสียหายของ อ่า แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ของ mana ของเราไปเสริมเป็นสายฟ้า มันแรงมากเลยนะ สมมุติ อ่ะ ผมทำให้ดูเลย อ่ะ ผมปิดแล้วนะ ดู damage เหลือหมื่นหนึ่ง เหมือนหนึ่งพัน เหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อีกอันหนึ่งก็หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน skill ice wall เหลือหนึ่งพันเจ็ดร้อย ดู เพื่อนๆดูเองแล้วกัน เปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บ เป็นไง ขึ้นมาสามพัน ขึ้นมาเป็นหมื่นนะเพื่อนๆ ดูดิ เห็นไหม อันนี้ก็คือมาเสริม damage ล้วนๆเลย ไม่ได้อะไรเยอะเลย แล้วก็อันนี้ อ่า อ่า ต่อมาอันนี้ อันเนี้ย ผม ผมใส่เพราะว่าผมไม่รู้จะใส่อะไรนะ ผมใส่ไปเฉยๆ ไม่ต้องตามผมนะเนี่ย แล้วก็ skill สายฟ้าเสริมหนึ่ง อืม ใส่ไว้ วิญญาณเกี้ยวกาดต่อมาก็ เอ่อ อันนี้คือสำคัญ สำคัญมาก ต้องหาเลเวลสี่ เลเวลน้อยๆ ผมไม่รู้ว่ามันมีเลือดไหมนะ แต่ว่าเราเหมือนเราต้องให้เลือดมันน้อยเพื่อที่จะให้มันตายไวที่สุด เพื่อให้ Comet เราออกมาไวที่สุด โอเคนะ แล้วก็อันเนี้ยมันจะ มันจะ ถ้าเราไม่ใส่นะ มันจะไม่ตาย minion เราจะไม่ตาย คอยดูนะครับ ปุ๊บ โอเคไหม minion เราเลือดไม่ลด ไม่ลดเลย แต่เราใส่ปุ๊บ combo ปั๊บ อ่ะ เลือดลดเรื่อยๆ combo การนี้ เลือดเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือด เลือดเหลือน้อยเมื่อไหร่ ตายทันที minion ไม่ ไม่ทันเลือดหมด แต่มันจะระเบิดก่อน ดูนะ มันระเบิดกับอันนี้ครับ แล้วก็อันนี้อีกอย่างหนึ่ง เพิ่มระยะส่งผลของ skill เพิ่มอีก สี่สิบ สมมุติผมไม่ใส่ สมมติผม ผมไม่ใส่ อ่ะ ดู บางตัวก็ไม่ตายนะ เห็นปะ บางตัวก็ไม่ตายนะ แต่เราใส่ไป ตามผมไปแล้วกัน ถ้ามีเพื่อนๆอยากปรับเปลี่ยนอะไรก็เต็มที่ตามสบาย ต่อมาไปกันต่อ ปึ๊บ skill tree skill tree เอ่อผมไม่เน้นไปที่ค่าง่ายนะผมไม่เน้นไปที่ค่า ค่าเด้งโล่ นะฮะ ผมจะเน้นไปที่ค่าค่าโล่ค่าเกาะเยอะๆอย่างแรกขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บโล่สูงสุดโล่สูงสุด ปุ๊บ เอ่อ มาเอาที่ node นี้ mana สูงสุด ทำไมต้องเอา mana สูงสุดเพราะว่า damage เรามันขึ้นอยู่กับ mana ยิ่ง mana เยอะ เอ่อยิ่งแรง อืมเข้าใจไหม ยิ่ง mana เยอะยิ่งแรง อันนี้ node นี้สำคัญหนึ่งเพิ่ม mana สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สอง ที่จำเป็นนะ อันนี้ เอ่อความยากในการติด stun จะขึ้นอยู่กับพลังงานโล่ของเราแทนพลังชีวิตดูโล่ของเราดิ เราดันโล่ไปถึง เจ็ดพัน อันนี้ถึงสำถึงสำคัญมาก ไล่ขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ่อ เพิ่มโล่พลังงานจากโฟกัสที่สวมใส่ โฟกัสที่สวมใส่ก้อนนี้ โอเคนะ ปึ๊บไปกันต่อ เนี่ยอันนี้คือเพิ่มความเสียหายเวท สามเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะสูงสุดหนึ่งร้อยหน่วยเรามี หนึ่งพันห้าร้อย เพื่อนๆเอาไปหารสามดูว่าไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ อือฮึ ต่อมาเวทของเราเอ่อสายของเราคือสาย trigger ถูกไหม เราเน้น trigger ไปเลย ทุกอย่าง ลงไปเลย trigger เลือดหนึ่ง Chaos ปึ๊บลงมาข้างล่าง trigger อีกแหละ ลง trigger ให้หมด แล้วก็อันนี้ ถ้า อันนี้นะ เอออันนี้ รี มันจะเติม มันจะ recharge พลังชีวิตแทนโล่สมมุติเราดู damage เราดู damage โล่เราจะไม่เด้ง โล่เราจะไม่เด้งนะ แต่มันจะไปเด้งที่พลังชีวิตแทนแต่เราไม่มีพลังชีวิตเพื่อนๆไม่เป็นไรช่างมันยังไม่จบ แต่การเติมพลังชีวิตจากขวดยาจะส่งต่อพลังจะจะไปส่งผลต่อโล่แทนเหมือนเรากดเติมเลือดขวดแดงเนี่ย โล่เราโล่เราจะขึ้นแทนเลือด อ่ะเห็นไหม เพื่อนๆจะตามผมหรือไม่ตามผมก็ได้นะแต่สายผมที่ผมอัพอ่ะ มันไม่มีความเร็วในการ recharge โล่เลยอย่างนั้นเนี้ย อัตราการ recharge โล่ผมไม่ใส่เลย ไม่มีเลยสักอันไม่มีเลยสัก node ถูกไหม คือถ้าเราผมไปอัพอันเนี้ยผมจะเสีย point ไปเยอะมากเลยนะ เสียไอ้พวกเนี้ยไอ้ recharge โล่เนี่ย recharge โล่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวก recharge โล่เนี่ยผมก็จะเสียไปอีกเสียไปอีกเสียไปอีก โอ้ผมก็เลยอ่ะ ตัดสินใจเป็นอย่างนี้แล้วกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ พอเราเล่นสายโล่อะ มันกลายเป็นว่า เอ่อขวดขวดยาเราไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าเราจะใช้ได้ไงเพราะเลือดเราหนึ่ง ถูกไหมผมก็เลยอยากให้ขวดยามันมีประโยชน์ก็คือ ใส่เป็นการเติมพลังชีวิตจากขวดยาแทน อ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะทำไมผมถึงใช้ skill นี้เพื่อนๆลองคิดดูนะ เอ่อนักเวทอย่างเราตายตอนไหน ตอนโดนมอนลุมถูกไหม โดนมอนโดนมอนลุมโดนมอนกระทุ้งเนี่ย เราจะตายไวมากจากจากส่วนตัวที่ผมเจอนะยิ่งเจอมอนเยอะๆที่มันเกิดมาใกล้ๆเนี่ยเราตายแน่ๆอ่ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าเราเราจะ recharge โล่ตอนไหน เราจะ recharge โล่ตอนเราไม่โดน damage แล้วตอนที่มอนมันลุมเราเนี่ยเราโดน damage ไหมโดนเต็มๆแล้วมัน recharge โล่ไม่ทันแน่ต่อให้อัพเท่าไหร่ก็คือต้องอย่างน้อยถ้าอัพเต็มนะอย่างน้อยต้องรอหนึ่งวิอ่ะ กว่าโล่จะรีแล้วกว่าจะรีเสร็จเมื่อไหร่อีกอ่ะ ก็เลย พอดู damage ผมคิดว่าโล่อันเนี้ยมันกลายเป็นเลือดผมแทนอ่ะ ผมก็เลยกดยาสู้เลยกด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 อย่างเดียว เราไม่ต้องไปรอ recharge โล่แล้วก็เราไม่ต้องไปอัพโล่อะไรสักอย่าง เราปั๊มยาแทนปั๊มยาแทนคิดคิดซะว่าโล่เนี้ยคือคือเป็นยาเราแล้วอะเออเป็นเลือดเราแล้วอะ โอเคไหม ต่อมาอ่ะต่อไปเลย ต่อมา skill พระเอกต้องใช้อันนี้อัพไปนะเพราะว่า minion เราจะจะไป combo กับแหวนเออไป combo กับสร้อย เวลามันทำ damage ต่อศัตรูมันก็จะตายไวขึ้นอันนี้จำเป็นหลักๆจำเป็น ส่วนอีกอันนึงอันนี้ นี่พลังงานโล่ recharge โล่ ช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่างมันผมไม่รีผมรีกับรีกับเลือด โอเคต่อไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม เพิ่มโล่พลังงานสูงสุดเห็นไหมผมจะเน้นไปที่โล่หมดเลยแล้วก็ ความยากในการติด stun สำคัญเหมือนกันนะเป็นนักเวทอะบางทีเราล่าช้าถูกไหม แล้วมอนเข้ามาใกล้เราอะ กลายเป็นว่าเราเราออก skill ไม่ได้มอนมันตันเราเรื่อยๆเลย เราผมก็เลยอัพอัพ node เนี้ยสอง node นี้ ถูกไหมดีขึ้น อ่าเน้นไปที่ โล่ให้หมด แล้วก็ความแรงมาจากไหนความแรงมาจาก trigger นี่แหละ ความแรง อืม แล้วก็ความแรงมันมาจาก <laughs> พลังวิญญาณด้วยเออเออเออลืมบอก ปึ๊บลงมานี่ปึ๊บไปความเสียหายธาตุนิดนึงเออก็นี่ได้ค่าด้านธาตุ ทุกธาตุ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญนะที่ผมคิดว่านะผมคนเดียวนะที่ผมคิดว่าสำคัญคือ เอ่ออุกกาบาตเราลงมา เราอยากให้มีพื้นที่เยอะ อัพอันนี้เลยอะ มีพื้นที่กว้างมากเยอะขึ้นกว้างกว้างกว้างกว่ากว่าแบบ อะไรไหนๆเลยเดี๋ยวดู ดูอีกทีแล้วกันดูอีกทีแล้วกัน ทุกๆอย่างอะ skill ทุกอย่างของเรามันจะกว้างขึ้นนะเพื่อนๆ มันเต็ม map เลยอะ มอนโดนแน่ๆ เราไล่รัวๆนี่โดนแน่ๆ แล้วก็พื้นที่ส่งผลอย่างเงี้ยปุ๊บ อันเนี้ยเอาเอาไม่หมดเลย แล้วก็อันเนี้ยผมคิดว่าสำคัญนิดนึง คือว่าถ้า อืม เอ่อ ถ้ามอนมันตายมันก็ดีถูกไหม แต่ถ้ามอนตัวไหนมันบางทีมันไม่ตายอ่ะ มันอยู่ใกล้ตัวเราอ่ะ มันมีโอ เอ่อ มัน มันผลักศัตรูออก มีโอกาสผลักศัตรูไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันช่วยเรา save เราได้เยอะนะ เราสามารถวางไอ้นี่ พอมันกระเด็นออกไปวางไอ้นี่ขึ้น อันนี้ลง จบ แค่นั้น ไม่มีเลย เออ อืม กลับมา กลับมาคือ ผมอัพค่าคุณภาพของทุกของทุกๆอย่างอะเต็มหมดแล้ว ยี่สิบ พลังวิญญาณผมเลย สามร้อยสามสิบสี่ แต่ถ้าเพื่อนๆพลังวิญญาณไม่เยอะอะ พลังวิญญาณไม่ถึงตามที่ผมบอกอะ เรา เราสามารถใช้แค่อันนี้ได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พลังวิญญาณมันพออยู่แล้วแหละ ถ้าแบบใส่แค่เนี้ย มัน มันพออยู่แล้วเพื่อนๆ แล้วก็ที่เหลือเพื่อนๆจะใส่อะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ สำหรับวันนี้ อืม เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที มันขาดอะไรอีกไหมอ่ะ ชุด สกิล น่าจะหมดแล้ว อืม โอเคไหม สำหรับวันนี้ ขอให้สนุกกับ กับเกมครับผม สวัสดีครับ